อันยองอันยองอันยองยองยองเซโย เจ๊สนวยสนวยหัวโคเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจ๊งเนาะโอเค มาดูกลุ่ม Lucky Time กันนิดนึงค่ะ กลุ่ม Lucky Time มาดูซิในรอบเย็นวันนี้มีใครไปได้เกมอะไรมาบ้างโอ้มีไปได้เกมมงเกมแมวมาค่ะ แล้วก็มีเกมวัวก็พอได้นิดๆหน่อยๆเนาะเอออ่ะนี่มีแมวแมวแมวอ๋ออันนี้ไม่โอเคนะ เออ มาจองหนึ่งเนาะ อ่าโอเค มีแปะอยู่เนาะเออเจ๊เห็นแล้วเมื่อกี้ นี่แปะคนนี้ค่ะ โอ้โห สุดๆค่ะ หมุนตันค่ะ เจ้าแห่งการหมุนตันสุดยอดไปเลยค่ะ ดูแตกเนาะ โอ้โห อิจฉาค่ะ บอกเลยว่าอิจฉาค่ะ ดูสิ อือหือ ทำยังไงคะเนี่ย หมุนตันเจ๊ไม่กล้าเนาะ เออ ประมาณนี้เนาะ ในกลุ่ม Lucky Time ของเรา ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มก็ไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกได้เนาะ มาพูดคุยกันได้ค่ะ ในกลุ่ม Lucky Time ของเราก็มีนี่แหละ เพื่อนๆสมาชิกมาแจ้งเกมว่าเกมไหนแตกเกมไหนแจกหรือว่าเกมไหนมันเกลืออยู่เนาะ ประมาณนี้เนาะกับกลุ่ม Lucky Time ของเรานะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะไปลองเล่นแปะในรอบเย็นๆวันนี้นิดนึงเนาะของวันอาทิตย์ ดูซิว่าแปะมันจะแข็งหรือเปล่าเนาะหรือว่ามันจะเกลือค่ะ โอเค ไปกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นเกมเล่นเกมโอ้ยเล่นตามหรือเลียนแบบเนาะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ กับเกมอ่า Caishen Wins เนาะ ไปจ้า อ่ะ มาค่ะ ก็เอาทุนที่หกร้อยบาทจ้า เออ ไม่ต้องหาคอมบง combo แล้วเนาะ กดซื้อไปเลยค่ะ มาวัดดวงกันเลยค่ะ ไม้แรกมันจะตกดวงตกดำหรือเปล่าเนาะ เออ มาข้างบนมีสิบแล้วเนาะ เอาข้างล่างแค่สิบสองก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะเนาะ เออ มาลองกันดูก่อนค่ะ ว่าไม้แรกมันจะ work หรือเปล่าเนาะ โอเค ไม่ตกดำจ้ะ เออ มาค่ะ ครับ โอ้โห สวยงามค่ะ ประทัด ขอเถอะนะแปะ ขอแบบแจ่มๆแบบเมื่อวานนะคะ เออ อึสอ้าว นิ่งไข่ดอก เอ้ย เฮ้ย เงียบค่ะ เอา คนที่ไปคูณยี่สิบนี่แบบ โอ้โห จิตใจเขาทำด้วยอะไรเนาะ สุดยอดไปเลยค่ะ เจนับถือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ ไม่คำนวณเลยค่ะ มึงเอ้ย มึงเอ้ย เฮ้ย เกินไปปะสามสิบหกบาทอยู่อีก ครับ โอเค สวยงาม ต่อเนื่องไหม โอ้ย สวยค่ะ มา เอ ช่องหนึ่งอื้อหืออีดอก ขาดทุนไปที่เรียบร้อยค่ะดอกแรก โอ้โห เฮ้ย ต้องหา combo แล้วค่ะแบบนี้ คอมโบ combo มาหน่อย เออ combo สวยๆแล้วเข้าซื้อเนาะ อื้อหือไม่คำนวณเลยค่ะ ไม่มีคอมบง combo เลยค่ะ เออ มา ดอกนี้สวยนะ มา เออ ซื้อเลยค่ะ โอเค มาหน้าลายสวยแบบนี้ก็ต้องจัดแล้วค่ะ ดูสิรอบนี้จะตกดำไหมเนาะ เมื่อสักครู่ไม่ตกดำค่ะ อ่ะเจ๊จะไม่เล่นเท่าเดิมเนาะอย่างที่เจ๊บอกไปในคลิปที่ผ่านมาเนาะจะไม่เล่นตัวคูณเดิมนะจะลองแบบต้องปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ไม่เอาแบบตัวคูณที่มันจ่ายแล้วก็เราไปซ้ำตัวคูณเดิมอะไรอย่างงี้มันเจ๊ว่าโอกาสจ่ายมันจะน้อยเนาะโอเคไม่ตกดำค่ะมา รอบนี้เอาเป็นสิบคูณสิบสี่แล้วกันเนาะ เหลือสิบสองดิ สิบนี่แหละ โอเค มาดูค่ะรอบนี้มันจะจ่ายหรือเปล่าอย่างที่บอกเนาะจะไม่เอาตัวคูณเดิมไม่เล่นตัวคูณเดิมแล้วค่ะ เออเป็นไงล่ะคะไม่จ่ายเหมือนกันโอ้ยมาได้อยู่ ครับ โอเคเลิศค่ะดอกแรกหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทแล้วยังเหลือแปดหมุนค่ะมาดูสิ จะขาดทุนหรือกำไรโอ้โหโอ้โหมีวาย ไอ้ประทัดสวยงามค่ะประทัดอังเปาตัวตัวไกด์ฟรับต่อเนื่องมาเลยค่ะเออยาวๆมา พีแปะ โอเคค่ะสามร้อยยี่สิบเก้าบาทแล้วค่ะเหลืออีกหกหมุนค่ะ อึสโอ้ กบค่ะอื อืมไม่จ่ายนะใช่ไหมเมื่อกี้ มาโอ้โหไม่จ่ายอีกแล้วไม่จ่ายอีกแล้วใครดอก โอ้โห ไม่สุดอ่ะอือหือสวยงามค่ะดอกนี้ต่อเนื่องไหมฟรับโอ้ย เออ ก็ได้อยู่นะ แต่ถามว่าสุดไหมก็ยังไม่สุดเนาะ อึส โอ้สวยค่ะ ประทัดช่องสองมาลงมาอือเป็นเจคอประทัดช่องสองโอ้ย โอเคก็ถือว่าได้กำไรมาเนาะแต่เจว่ามันยังไม่สุดนะ มาเพิ่มไปเลยค่ะไม่ต้องหาคอมโบคอมโบแล้วค่ะ มาดูซิถ้าตกดำก็คือ <laughs> กลับไป bet ห้าเหมือนเดิมค่ะอีดอกเออมาค่ะไม่เอาตัวคูณเดิมเนาะเอ้ยเกือบไปค่ะอีเวนโอ้ย มาค่ะ ขอเป็นสิบหกแล้วกันเนาะ อืมสวยงามค่ะเลิศไป ดูซิดูซิอย่านะอย่านะโอเค ได้อยู่มาค่ะ อือโอเค แหมโล่งใจค่ะพอพ้นแบบโล่งใจไปเลยเนาะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เกือบไปจริงๆค่ะอีดอกอ่ะเอาแค่นี้พอค่ะสิบสองก็พออย่าโอเค มาดูซิรอบนี้เนาะกับ bet สิบค่ะเออ ว่ามันจะตกดำหรือเปล่าเอ้ยมาตุ้ยมันมันจะคำนวณหรือเปล่าค่ะอีดอก มั่วแล้วค่ะอีเวนฟลับโอเคดอกแรกค่ะเคลงมา ไม่สุดค่ะยังไม่สุดไม่มีแปะนงแปะนอนเลยค่ะ อึสโอเคประทัดต่อเนื่องไปโอ้โหซองแดงเบาค่ะ อือหือยังเบาอยู่ค่ะ มาหน่อย เออ สวยค่ะ ประทัด สวยงามตามสั่งค่ะ เอสโอ้ยชิงฉับสวยงามเลยค่ะ อือหือ คอมโบแบบนี้ สุดยอดค่ะ เออ ยังเหลือแปดหมุนค่ะกำไรมาแล้วค่ะ อืมหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทแล้วเนาะเหลือแปดหมุนครับเอ้ยนิ่งค่ะ อึสโอ้โหสวยค่ะ เออสวยยาวๆไปค่ะมาประทัดโอ้โหมีวายเชื่อมแบบนี้ลูกเคแน่นอนค่ะฟราบเข้าไปค่ะโอ้โหแปดร้อยสิบสี่บาทสวยงามค่ะ อึสโอ้โหยังมีต่อเนื่องค่ะอีดอก ประทัดเอ้ยชิงฉับโอ้โหสวยค่ะกูมั่วไปแล้วค่ะโอ้โหดูสิเป็นชุดค่ะอีดอก เออ เลิศค่ะโอ้ยตาชมากมันตาชมากค่ะอีดอก โอ้โห ดอกนี้มา สองพันห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะเบ็ดสิบนะดูสิ อืมสิบสองคูณสิบหกอย่างที่เจ๊บอกค่ะว่าอย่าเล่นตัวคูณเดิมเนาะเออเป็นยังไงล่ะ ประทัดอือประทัดลูกเจค่ะสิบช่องสามขอสิบช่องสามค่ะอีดอกอือ โอเคค่ะก็ยังตาชอยู่ค่ะอีดอกเออ สามพันสี่ร้อยห้าสิบหก บาทแล้วค่ะสี่หมุนเนาะดูสิฟรับยังมีอีกไหมเออยังมาค่ะสิบอือ อีกหน่อยอีกหน่อยโอเคลูกนี้ดอก A ค่ะสวยประทัดโอ้โหเป็น เจ คิว ค่ะอีดอก ประทัดโอ้โหสวยงามมีวายเชื่อมอีกแล้ว อะไรจะมาโอ้โหเป็นประทัดลูกนี้สวยค่ะ เออ ตาชมากแม่บอกเลยค่ะอีดอก สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทแล้วค่ะเหลืออีกสองหมุนเนาะ ดูสิฟรับลูกเคไม่ถึงค่ะช่องสามเมื่อกี้ โอ้ยอ่างเปาช่องหนึ่งโอเค เรียกว่าตาชไข่ดอกเออสุดยอดค่ะสุดติ่งกระดิ่งแปะอย่างที่บอกเลยเนาะเอาทุนไปแค่หกร้อยบาทได้มา สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาทแค่นี้ก็พอค่ะเลิกค่ะเออก็ยังตาชเหมือนเดิมเนาะแปะอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะใครที่อยากแบบไม่มีเทคนิควิธีการเล่นอะไรก็สามารถไปดูในคลิปเก่าๆของเจได้เนาะแล้วก็เข้ามาพูดคุยในกลุ่ม Lucky Time ของเราได้เนาะในคอมเมนต์แรกใต้คลิปเนาะโอเค ไปแล้วค่ะบายค่ะ